อีกประเด็นหนึ่งครับเรื่องของการเตือนภัยที่ท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายไปในการเตือนภัย Message นะครับซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจับมือ หก หน่วยงานแถลงความพร้อมการแจ้งเตือนภัยผ่าน Cell Broadcast นะครับทดสอบระบบครั้งแรกของประเทศวันที่ สอง วันที่ เจ็ด และวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้ครับ นายภาสกรบุญยลักษณ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นประธานแถลงข่าวการทดสอบระบบแจ้งเตือนภัยผ่านสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือว่า Cell Broadcast โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับ หก หน่วยงานครับกำหนดวันทดสอบระบบแจ้งเตือนภัยด้วยระบบ Cell Broadcast นะครับในวันที่ สอง วันที่ เจ็ด และวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้ แบ่งการทดสอบทดสอบนะครับเป็น สาม ระดับได้แก่ ระดับเล็ก ระดับกลางและระดับใหญ่ครอบคลุมจังหวัดใหญ่ในภูมิภาค รวมถึงกรุงเทพมหานคร ซึ่งถือว่าเป็นการทดสอบการแจ้งเตือนภัยด้วยระบบ Cell Broadcast นะครับครั้งแรกของประเทศไทยนะครับสำหรับการทดสอบแจ้งเตือนภัยด้วยระบบนี้ ประชาชนจะรับเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นจากโทรศัพท์มือถือและมีข้อความแจ้งเตือนปรากฏขึ้นบนหน้าจอโดยอัตโนมัติครับ
โดยทางปภครับก็จะส่งข้อความทดสอบทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ เป็นข้อความว่าทดสอบแจ้งเตือนภัย Cell Broadcast จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ โปรดอย่าตื่นตระหนก This is a test message from Department of Disaster Prevention and Mitigation. No action required เพื่อให้ประชาชนทราบว่าเป็นการทดสอบระบบเท่านั้นครับ หากประชาชนได้รับข้อความดังกล่าว ก็ขอให้ประชาชนอย่าตดอย่าตื่นตระหนกนะครับ เพราะว่าการส่งข้อความในครั้งนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่การทดสอบระบบเท่านั้น ภายหลังจากการทดสอบแต่ละระดับแล้วนะครับ ก็จะประเมินประสิทธิภาพของการแจ้งเตือนภัย เพื่อให้สามารถแจ้งเตือนภัยไปยังประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำมากที่สุดครับ